Dashboard บน AccRevoX บอกอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้า Dashboard ซ้ายมือก็จะบอกในส่วนของภาพรวมของบริษัท โดยจะบอกตั้งแต่ยอดกำไรขาดทุน รายได้ และค่าใช้จ่าย โดยแสดงเป็นแผนภูมิ ถัดมาก็จะเป็นกราฟรายงานรายรับ รายจ่าย และเงินคงเหลือในแต่ละเดือน ซึ่งจะช่วยทำให้เราทราบว่าสุขภาพของธุรกิจเราในตอนนี้เป็นไปในทิศทางไหน ถัดมาด้านล่างด้านขวามือก็จะเป็นช่องแสดงรายได้ โดยจะแสดงใบเสร็จรับเงินที่ยังไม่อนุมัติ ยอดเงินสดรับ และภาษีขายประจำเดือน ถัดมาก็จะเป็นรายงานค่าใช้จ่าย โดยจะแสดงค่าใช้จ่ายที่ยังไม่อนุมัติ ยอดค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด และภาษีซื้อประจำเดือน ถัดมาด้านขวามือสุดก็จะเป็นการรายงานลูกหนี้และเจ้าหนี้ค้างชำระ และในส่วนของด้านบนสุดขวามือ ก็จะเป็นรายงานประมาณการเงินสดในมือ ด้วยฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้เราทราบถึงสุขภาพของธุรกิจของเรา และภาพรวมธุรกิจแบบเรียลไทม์ซึ่งจะช่วยทำให้เราสามารถปรับแผนดำเนินธุรกิจของเราได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสม สนใจทดลองใช้งานสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ